สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้เป็นพร้อมยิงนะครับ มีทั้งทรงลูกซองแล้วก็มือสอดนะครับ มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด กระบอกนะครับ ยังรอเก็บงานอีกประมาณ สามถึงสี่ กระบอกนะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้บางส่วนแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวโทรแจ้งให้ทราบนะครับ ว่ามีของท่านใดบ้างนะครับ สามกระบอกนี่ก็จะเป็น รางไม้นะครับ กระบอกแรกกับกระบอกที่สองเป็นไม้มะลิดนะครับ นี่นะครับ งานประมาณนี้นะครับ ใส่ครอบไกสีดำให้นะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ เป็นไม้ ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะครับ กระบอกแรกเป็นไม้มะค่าแต้นะครับรางนะครับกระบอกนี้เป็นไม้สาทร กระบอกนี้ก็เป็นประดู่นะครับ นี่นะครับ รางก็เป็นไม้ประดู่เช่นกันนะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ รางยาวอยู่ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงลูกซอง มีทั้งราง ตัวนี้เป็นรางเหลี่ยมตัน แล้วก็สเปครางเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เหลืองๆนี่เป็นไม้สักนะครับ ลูกค้าใส่รางปืนศูนย์นะครับ ทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดลายเส้นนะครับ มีอยู่สี่กระบอกนะครับ ส่งให้วันนี้ ลายสวยๆนะครับ นี่นะครับ ไม้ประดู่นะครับ ชุดรางก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าจะเอารางตัวไหนนะครับ รางผมก็มีหลายรูปแบบนะครับ ตอนนี้ก็รางไม้นะครับ เป็นงานตัวใหม่นะครับ ก็ ราคานะครับ ถ้าเป็นพร้อมยิงท้ายประดู่นะครับ ตัวนี้ผมจะอยู่ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ เป็นรางฝังทองเหลือง ปีกโรลเลอร์แล้วฝังลูกปืนนะครับ ความยาวปีกเลือกได้นะครับ ถ้าเป็นรางมิเนียมนี่จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ ไม้มะลิตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเป็นรางอลูมิเนียม สี่พันห้าร้อย รางไม้ฝังทองเหลือง สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ผมจะเพิ่มอีก สองร้อย นะครับ รางไม้ฝังทองเหลือง เพราะว่าต้องซื้อ ทองเหลืองแล้วก็ไม้เป็นเส้นนะครับ ราคาก็ จะเพิ่มขึ้น อีก สองร้อย นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท <coughs> นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ นี่ลูกค้าเอาปีกแกะลายนะครับ ปีกทำสีแกะลายเพิ่มสามร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ชุดนี้เลยนะครับ มีอุปกรณ์พร้อมยิง แถมลูกดอกให้สามลูกนะครับ นี่เป็นชื่อลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปีกโรลเลอร์เสริมยางได้สองเส้นนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ต้องการรางตัวไหน ก็แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้ ท้ายก็มีทรงลูกซอง ลูกซองร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นลูกซองร่องนิ้ว ตัวนี้เป็นทรงมือสอด ด้านหลังเป็นมือสอดลายเส้นนะครับ ถ้าจะแจ้งนะครับ ก็บอกว่าเอาทรงลูก เอาทรงมือสอดลายเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรางไม้นะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขอบไกก็จะเป็นทำสีดำให้นะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ มาลิดนะครับ ให้ดูอีกด้านนึงนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ไม้มะลิดไม่เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ คนละเจ้ากันนะครับ นี่นะครับ อีกด้านนี้ก็จะดำนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คจัดส่งให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ นี่ก็เป็นชุดท้าย ชุดนะครับ เดี๋ยวว่าจะส่งให้พร้อมกันนะครับลูกค้าเอาท้าย ตัวนี้ก็เอาท้ายกับราง ประมาณนี้นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ